สวัสดีครับผมทัศ อุบลนะครับผมมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังติดตามครับผม เบิ่งหมายนะครับ มาดูหมาย ป๊าด โอ้ย โอ้โห เบิ่งเบิ่งหมาย โอ้ อันนี้เพิ่นดักบ่วงครับเพิ่นดักบ่วง อืมมันจะมีหนูอยู่ โอ้ เอานี่หนูมักอยู่ มาเอาปลาข่อนครับพี่น้อง ปลาข่อนปลาข่อน
โอ้เสียดายเนาะ
ได้ล่ะ
มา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  นี่ละ
โอ้ ปาด
ปลารุ่นบักหลาย เดี๋ยวเราเปิดเดี๋ยวเรามาดูครับนี่นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูปลานะครับนี่
โอ้
มาดูเปิดดูที่เปิดดูแบบนี้เลยครับว่ามันอยู่ไหม
โอ้มันอยู่จั่งซี้เนาะ
บางทีก็เป็นกองเลยนะ
ปาด
ตัวใหญ่เมื่อกี้ให้พ่อไป
มีหอมีมีหอตัวใหญ่พร้อม
มีแล้วเว้ย
ข้องหนูก็หลายเติบอยู่เนาะแถวนี้เลย
หลายของบ่มีไผมาหากินได้แถวนี้
บ่
เออดักได้ของพ่อยา
ผู้ใดสันดักไว้หั่นน่ะเห็นบ่วงหนึงอยู่
นั้นคนที่เกี่ยวข้าวนั่นนะ
บ่
เออดักบ่ได้จักตัวเพิ่นว่า
บ่ถือกดอกดักบ่วงเดียว
เพิ่นดักยี่สิบยี่สิบอันเด้เพิ่นว่า
บ่
อืม บ่บ่ถึกเลยเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยก็ว่าคิดในใจ คันว่าทับมันดักหน้าวะ
อืมเบิ่งติล่ะอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อืม อืม
ไปข้างหน้าไปข้างหน้ามา อยู่ได้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ให้พ่อไปแล้ว
ตัวใหญ่ส่ำไหนล่ะส่ำขา ว้าแต่สิได้มันเนาะ
อืม เต็มนี่
โอ้ยพุ่นพุ่น
เห็นบ่นี่ เห็นบ่
อืม ว้า เขาขอหน่อยเบิ่งตัวนี้
ไม่ได้ประคองหน่อย
อือ
ถ่ายคลิปไปโลดถ่ายคลิปไปโลด
อ๋อ ให้น้ำจับน้ำ มามาอยู่ยังสินี่เบิ่งตัว
อืม
นั่น แม่น
บ่นี่เต็มนี่
โอ้ย
ผมมาจับเอานะเสียดายมันตายซื่อๆปล่อยสระ
แม่นเอาไปปล่อยสาเป็นไงบางหลายแล้ว
ไง
มา โอ้โอ้โอ้
บ่แม่นมีทีเดียวได้นู่นฝั่งนู้นแกจับอยู่นั่นน่ะ
บ่โอ้ยอันเรานั่งอยู่หันนั่นบ่
เออพี่มาฝั่งนี้เพราะพี่เดินมาเห็นก่อน
อืม
ฝั่งนี้น้ำมันบกแล้วไง
จะไปปล่อยสะ
กินแน่ปล่อยแน่นะ
หวยถ้ามันซื้อนี่ตัวละหลายบาทอยู่เด้เนาะทำนี่เนาะ
ก็เมื่อเมื่อนั้นพี่จับไปปล่อยตัวใหญ่ดิมันอันตัวน้อยนั่นนี่
แม่นบ่ อืม
พี่ปล่อยร้อยเจ็ดสิบตัวตัวใหญ่ดิ แต่ตัวซ้ำนี่รอดอยู่ดอก
โอ้ย แสดงว่าปลาหน้าเล่าหลายเด้นี่
หลายจะเบิ้งได้ละสะเลย เต็ม
อืม บ่เอาก็เสียดายมันนี่แล้วตายดีมาซื้อ เนาะ
เอาไปปล่อยสระเจ้าเนี่ยโอ้ย เห็นบ่นี่ นี่นี่เห็นบ่เนี่ย
โอ้ย อภิมหากือครับปลาค่อนปลาค่อนมาแล้วมาแล้ว อืม ค่อน
โอ้นี่เห็นบ่นี่ นี่
อืม โอ้ยสุดยอดสุดยอด เจ๋ว
จับก่อนเห็นบ่นี่
โอ้ย
ต้องต้องเปิดเอาอ่ะหน้านี่ เปิดเอาจังซี่นี่มันอยู่ขอบนี่
อืม นี่นะ หลายแห้งครับ อ่า เอากระสอบปานมาใส่คือสิเต็มนะ หลายแห้ง นี่แต่ว่าคอทั้งนั้นเนาะปลาดุกบ่มีเนาะ
บ่มีเลย
ปลาดุกมันไปใส่บ้านเนาะเก่งเนาะ
จักวะ ปลาดุกบืนได้เด้ ประคองบืนยากเด้
ปลาคอตัวสิบืนดี
โอ้ยสู้ปลาดุกบ่ได้
บ่
ฝั่งนู้นก็คือสิหลายกันเพิ่นเพิ่นบ่ฮู้ฝั่งนี้หลายนะ
อือฮึ
เปิดเปิดเปิดโอเค
โอ้ย โหดโหดเนาะ โอ้แบบหลายเลย
อืม เก่งแท้ จะเอาไปลอกกบอีกเย็นนี้
ลอกกับเขาแล้ว
เข้า
เพราะว่ามันแต๊ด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 ให้มันอยู่น้ำเอาเจาะนะ
อืม
เห็ดท่าน้ำเอาเจาะให้มันอยู่
จับมองเดียวนะ อุ้ยเก่งครับ
คือว่าหลายเติบ โอ้ย
นี่รุ่นนี้ไปเนี่ยรอดแล้วเนี่ย
อืม หลอดอยู่แล้วนะมันใหญ่พอลูกคอ โอ้เก่งบ่คอยที่กันไว้เพิ่นก็ได้ โอ้เพิ่นยังเกี่ยวมืออยู่เนาะใช้ระบบดั้งเดิมอยู่เนาะ อย่างก็หกร้อยเนาะหกร้อยเท่าใดบ่หกร้อยห้าสิบบ่หรือหกร้อย
ห้าสิบหกห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบล่ะ
พี่ว่ามีอย่างเกี่ยวมือไป
มีบนหน้าเราสิขาย
เป็นเอาดิ ปลาไหลทำตรงนี้อูอูอูข้าวอูน้ำเลย
จักไรอยู่
ยี่สิบก็ได้ มันเอาอยู่
โฉนดอยู่บ่ โฉนดพร้อม ปลอดภัยดี
ท่านได้ซื้อเลยพี่
ซื้ออยู่ใบหนึ่ง โอ้แบบหลายแห้งครับ ของแท้ อืมมันปลาตลาดเด้อ ฮ่า คนติดตามมันหน่อยตามหน่อยก็คน
ถ้าถ้า
ยูทูบ
ถ้า ถ้าลงคลิปแนวนี้คนมักเบิ่งเลยเด้
คักเด้พี่น้องเอ้ยหุ่น จังจัง
โอน
เฮ็ดแท้ๆยังสิเบิดบ่เบิดอืม ไหวเนาะเก่งคือหัวคือกัน โอ้เพิ่นมาเก็บปลาข่อนนี่เนาะ
นี่เบิ่งนะ อย่างว่าผมทันไปใช้ได้นี่
ไปอยู่
เคลื่อนครับเคลื่อนครับ ลืมไปทั่วได้จับอันบ่ทัน
แม่นไว้ ไว้เพิ่นเขา เก่งบ่หอยเฮือนเว้ย เป็นหน่อยบ่ เต๊ะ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 ถูก อืม
ปลา
โอ้ย โอ้ย อ่าน้องสาเพิ่น
บ่ทันบกอันนี้
ปลาหลายแห่งเด้นี่
ฮะ
ปลาสิหลายแห่งเด้น้องนี่
มา พูดฟังอยู่พูด บ่ รูหนูนี่
บ่
เจ้าใส่ตาพูดบ่มีไผมาดักนะ
เออ
มาใส่ได้เฮามาใส่ได้
เก๋า นี่ว่ามันสิอัดเอาเฟืองหน้านี่บ่
เดินเบิ่ง ทำนี่ก่อน ไว้แล้ว
มันก็ยังเห็นปัญหาอย่างนี้มั้ง มัน ก็ยังเห็นเพิ่นก้มหาอยู่นี่
ไปไปไปเบิ่งตรงนี้ก่อน
งานนี่มั้ง
เพิ่นเพิ่นบอกอยู่ แถวนี้ละ
โอ้ลดลงบ่ได้แมันบ่
ว่าแถวนี้
โอ้พี่หนู มาอยู่แล้วตัวนี้ เอ้ยมันบกอีกมือสองมือยังมาเอา เบิ่งข้องหนูก่อนโอ้มันแล่นดีตัวนั้น แล่นไฟลายอยู่ อืม
ทั้งที่เนี่ยมันก็ผมได้สบายเลย
แม่น
โอ้ปล่อยมันบกร้อน
เออเห็นบกก่อน ตึ๊ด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  ปาดหอยหนูเนี่ย หอยบักใหญ่เลย มันยางหากินน้ำกันหน้า
นี่แล้ว ห้อยหนูแล้วนั่น
แม่น เออเดี๋ยวไปนี่ละเออ
ไม่มีใครมากวนมัน
จักแล้ว จักแล้วจักแล้วเสร็จแน่นอน
โอ้โหอะไรสุด ไปไปก่อน
เต็มคุครับพี่น้อง
มาตัดหญ้า หญ้าหลายเด้นี่
หลายเหรอ
ไม่น้อยๆได้หนึ่งจาน
โอ้ย เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย